เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน โบคุ่มเปิดบ้านพบกับเลเวอร์คูเซ่นเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้านโบคุ่ม ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ หก เกม เสมอ ห้า เกม แพ้ เก้า เกม ยิงประตูได้ ยี่สิบเก้า ประตู เสียประตู สี่สิบ ประตูมาต่อกันที่ทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบห้า เกม เสมอ ห้า เกม แพ้ ศูนย์ เกม ยิงประตูได้ สี่สิบเก้า ประตู เสียประตู สิบแปด ประตู มากันที่ผลงานในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในปีนี้ของทั้งสองทีม ข้อมูลณวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ เริ่มจากทางฝั่งโบคุ่มลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบสอง นัด อยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนน สามสิบสาม มีคะแนน ชนะ เจ็ด ครั้ง เสมอ สิบสอง ครั้งแพ้ สิบสาม ครั้ง ยิงประตูไปได้ สี่สิบเอ็ด ประตู เสียประตู หกสิบห้า ประตู มาต่อกันด้วยทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบสอง นัด อยู่อันดับที่ หนึ่ง ของตารางคะแนนมี แปดสิบสี่ คะแนน ชนะ ยี่สิบหก ครั้ง เสมอ หก ครั้ง แพ้ ศูนย์ ครั้ง ยิงประตูไปได้ แปดสิบสอง ประตู เสียประตู ยี่สิบสาม ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของโบคุ่ม ชนะ หนึ่ง ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้ง แพ้ สาม ครั้ง ยิงประตูไปได้ สาม ประตู เสียประตู เจ็ด ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่น ชนะ สาม ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง แพ้ ศูนย์ ครั้ง ยิงประตูไปได้ เจ็ด ประตู เสียประตู สาม ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของโบคุ่ม ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ เก้า ประตู เสียประตู แปด ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่น ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ สิบสอง ประตู เสียประตู หก ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของโบคุ่ม จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดสามศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ ประตู มาต่อทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่น จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า ประตู คาดการ สิบเอ็ด ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของโบคุมจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง มาต่อกันที่ทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เอ ไอ คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่เลเวอร์คูเซ่นเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า สองจุดห้า ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ สี่ ประตู คาดการณ์ผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่เลเวอร์คูเซ่นชนะโบคุ่มด้วยผลสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ